สวัสดีครับผมกิวครับ
ผมนีเจนฮะ
วันนี้เราจะมาแกะสิ่งนี้กันแกะอะไรนะ
Eidolon นะ
Eidolon ใช่ไหมวันนี้เราสั่งมา
ก็ห่างหายไปนานนะ อ๋อจริงๆของเข้ามาเดี๋ยวเดือนที่แล้วแล้วเราเพิ่งว่างสั่งกันนะ
<laughs> แล้วก็ของจริงๆส่งเสร็จตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วแล้วเราก็เพิ่งมาว่างเปิดกันนะครับ
ใช่
นานจริงๆเนาะโอเค
ก็รอบนี้เราสั่งมาครบทุกสีเลยนะมีซ้ำกันสีแดงอันหนึ่ง
เป็น extension 2 นะครับ
ใช่อันเนี้ยก็คือครบทุกสีเลย
ซึ่งกล่องก็จะเหมือน extension 1 ก็จะบอกรอด้านหลังกล่อง
ใช่ หลังกล่องนะมีบอก lore บอกการ์ดข้างในนะ ซึ่งเอาจริงๆตรง lore นี่ผมว่าสนุกนะที่ไปอ่าน
ใช่
แล้วก็ไปติดตามนิยายเขาได้นะเขามีนิยายด้วย
อยู่ในเพจ Official ของเขาเนาะ
ใช่ถ้าอยากรู้ lore เพิ่มนะ
อันนี้คือต้องขอบอกก่อนว่าเราสั่งมาจากเพจ Eidolon Official เลยนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะ แต่เขาก็
เพราะเราหาร้านสั่งไม่ได้นะ
ใช่โอ้โหหาร้านสั่งไม่ได้
แถวแถวแถวที่พวกเราอยู่นี่มันไม่มีที่สั่ง
เพราะตอนแรกผมนึกว่าจะสั่งในเพจ Official ไม่ได้นะ ตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
แต่เขาก็บอกได้ครับ โอเค ผมก็สั่งเลยนะครับ <laughs> ก็เลยเป็นที่มาของคลิปรีวิวกันครั้งนี้นะอ่ะเรามีอะไรบ้าง
ใช่
ก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่5สี
ห้าสีนะ
5สี เราจะแกะมาให้ดูสักคนละสีแล้วกัน
คนละสีแล้วกัน
ผมขอแกะส
เพื่อีให้คนที่หลงมาดูนะ คนที่แบบว่ายังไม่เคยรู้จักเกมนี้อะไรเงี้ย
เราจะแกะให้ดู ผมจะแกะให้ดูสีฟ้านะครับ
อ่ะผมสีม่วงแล้วกันฮะ
โอเค leader การ์ดเนี้ยมันจะมี leader กันเนาะ ก็คือจะมี leader
กับท่าไม่ตายประจำตัวเขานะ
ใช่
อย่างอันนี้ก็คือชิซากินะเป็น leader แล้วก็ท่าไม่ตายของเขาฮะ อันเนี้ยก็จะมาคู่กันเลย
อันนี้ผมก็จะเป็นเฟลิกเนาะ แล้วก็ leader ของเขาก็จะเป็นอะไรเนี่ย
อันติมาอันนั้น leader
อันติมา leader เป็นเฟลิกแล้วก็อันติมาก็จะเป็น ulti ของเขานะ
ใช่
ulti ก็จะเป็น Limitless นะครับ Engine เนาะประมาณนั้นชื่อมัน
ใช่
แล้วก็ จะเห็นว่าเขาก็จะมีตัว Eidolon เนี่ยก็เป็น stand อยู่ข้างหลัง
ใช่ฮะก็จะเป็นแล้วแต่ส่วนใหญ่เป็นคนดังๆในประวัติศาสตร์นะ
ใช่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอะไรนะ เป็นพลังของคนดังๆพวกนั้น
ใช่
โอเค เรามาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเขาจะให้การ์ด
อย่างละสีนะ
อย่างละ4 ก๊อปปี้
ใช่เกมนี้ใส่ได้ การ์ดชื่อเดียวกันนะสี่ก๊อปปี้
เราจะมาเช็คกันว่าของมันครบไหมนะครับ
ใช่แล้วก็
มันก็จะมีอย่างละ4
ซื้อหนึ่งกล่องนะมันจะได้ครบทุกอย่างเลยนะครบจบในกล่องเดียวเลย
แต่ผมได้ข่าวว่าจะมีแบบ TCG ด้วยนะ แบบ Trading Card ที่น่าจะเป็น
อ๋อ
Booster Pack ในอนาคต
อ๋อผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะ
อนาคตที่แบบอาจจะไกลมากๆอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผม
อ๋อมันอาจจะแบบเป็นฟอยล์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แบบซื้อสุ่มฟอยล์อะไรอย่างเงี้ยให้คนสะสมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ถ้ามีก็ดีนะ
ใช่เพราะเราก็อยากจะเล่นการ์ดฟอยล์เหมือนกัน
ใช่เออแต่รอบนี้ผมว่าการ์ด คุณภาพดีขึ้นกว่ารอบก่อนๆนะ
คุณภาพการ์ดใช่ไหมครับ
ถ้าเทียบกับชุดหนึ่งเอที่เป็น SD กับชุดหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าการ์ดมันดูเรียบเนียนขึ้น
ใช่แล้วก็ดูจุดตัดเขาดีขึ้นนะมุมตัดการเขาเรียบขึ้นเขาเนียบขึ้น
ใช่ฮะ ถือเป็นพัฒนาการนะ ก็ดีฮะไปในทางที่ดีขึ้นนะ
ใช่เราก็จะสนับสนุนต่อไปสนับสนุนตั้งแต่ที่มันขอบมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือผมกับดีเจนไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่มันขอบเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า
ใช่
พอมันพัฒนาขึ้นก็รู้สึกเอ้ยการ์ดเกมที่เราชอบมันพัฒนาขึ้นก็ถือว่าดี
ใช่ฮะ ก็สิ่งไหนที่ดีเราก็ชื่นชมนะ
สิ่งไหนที่ไม่ดีล่ะ
ก็เราก็ แนะนำให้ปรับปรุง <laughs> แต่เอาจริงๆผมไม่ค่อยสนใจเรื่องขอบเท่าไหร่เพราะผมเน้นเล่นนะ
<laughs> ใช่ถ้ามันไม่อุบาทเกินไปแล้วก็โอเคนะครับ
ใช่แล้วแต่จริงๆการรอบนี้ทำรู้สึกดีขึ้นกว่ารอบก่อนๆจริง
ใช่โอ้ยดีเจนเขาเรียงการ์ดสวยดูผมเรียงดิ <laughs> ผมไม่เรียงแล้วกัน
มันนี่ฮะ ฝีมือ
<laughs> แล้วก็เขาจะให้สีมาอย่างละสีเนาะ
ใช่ครบเลยนะ
แล้วก็จะให้ตัวพิเศษมานี่เป็น อะไรเนี่ย Clean Up Android นะครับ Clean Up Droid เป็นหุ่นที่เป็นสีใส
ทุกสีนะใส่ได้ทุกสี
มีไร้สีไร้สีในโปเกมอน
ใช่
อ่ะเขาทำไม่ได้
อันนี้ก็จะต่างจากตัวของ SD เนาะ เพราะว่า SD มันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
เป็นหุ่นกระป๋องผมจำได้
ใช่
หุ่นกระป๋องอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหุ่นกระป๋องไร้สีที่แบบว่าก็
ลงและฮิวนะได้ฮิว
ใช่ ก็โอเคครับก็โอเค
ก็อันนี้ยังเป็นชุดเสริมอยู่นะก็คือ1กล่องยังเล่นไม่ได้แต่ว่าได้ของประจำสีครบ
ใช่มันจะเล่นต้องมีกี่ใบ50ใบใช่ไหม
50 ใบฮะแล้วก็ต้องมี
ก็ 2 3
leader กับ Ultima รวมกัน4ใบ
4 5 6 7 2 3 4 5 6
อันนี้มี 20นะ เอ้ยไม่ใช่20ดิ
3 2 3 4 3 4ครับอันนี้ ใช่ไหม3 4
ทำไมผมนับได้30ไม่นับ2ใบนี้นะ
เอาเหรอ
ก็นี่1 2 3 4 5 6 7 8
8
8 4 3 2 3 4ถูกละ
ก็3 4ไง <laughs> โอเคไม่นับ leader เนาะก็จะประมาณนี้ของ ถือว่าค่อนข้าง
ใช่ ก็ถือว่าครบแต่ว่ายังใช่ต้องผสมหรือซื้อ
ยังเล่นไม่ได้ ใช่
SD นะจะเล่นได้เลย
ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อ SD อ่ะแล้วก็เอามาซื้อชุดเสริม
ใช่
จะซื้อ expansion 2 หรือว่า expansion 1 ก็ได้นะครับ
ใช่ฮะ
สามารถมาเล่นได้แล้วก็เขาจะผสมสีได้สูงสุด2สีเนาะ
อันนี้เผื่อใครแบบว่าไม่รู้ไม่เคยเห็นแล้วหลงมาดูนะ
ซึ่งวิธีเล่นเราก็จะมีสอนในคลิปอยู่นะครับวิธีเล่น
ใช่ฮะ
Eidolon ของเรานะ
หรือติดตามดูในที่เพจหลักก็ได้นะเขามี Discord ด้วยนะ
Discord เขามีด้วยใช่ไหม
ใช่มีฮะ
แบบนี้
บางทีก็จะมีกิจกรรมใน Discord ด้วยฮะ
ใช่ก็จะมีจัดแข่งอะไร Discord ด้วยนะครับแล้วก็จะได้แบบเล่นแบบกฎพิเศษที่แบบว่าการ์ดเทคแบบเปลี่ยนแปลงนิดนึงอะไรก็มี
ใช่ ก็ลองไปติดตามดูที่ Official ได้นะ
ได้ใช่ครับผมโฆษณาให้ฟรีๆเลยนะครับ โอเค
ใช่เพราะเราสนับสนุนการ์ดคนไทยอยู่แล้วนะ
อ่าฮะแต่ก็ตามงบเราด้วยนะ โอเค
และอันนี้เขาแถมซองมานะให้นะ อันนี้เหมือนหลังกล่องเมื่อกี้มันจะไม่มีสุ่มใช่ไหมนะ ไม่เหมือนexpansion ที่แล้วเนาะ
จริงๆ expansion เขามีสุ่มทุกอันหลังกล่องหรือเปล่า
ผมจำไม่ได้นะแต่ผมเหมือนผมเคยได้ยินว่ามันมีสุ่ม
expansion หนึ่งอ่ะมีสุ่มหลังกล่อง
อ๋อ
แต่ว่ารอบเนี้ยผมไม่ได้แบบมันไม่ได้อยู่ในเนี้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอามันอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีแล้วผมไม่รู้นะ
ไม่รู้อันนี้ official ส่งนะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน อ่ะอันนี้เป็น
อันนี้เป็นของที่อยู่ในซองนี้เขาแถมมาให้นะ
เขาแถม promo มาให้ครับ Dashing Dwarf นะครับ
อันนี้เป็น Dashing Dwarf ที่ถอดหน้ากากนะ
Leader เหมือนนีเจนมีแล้วใช่ไหมแบบนี้
ใช่ อันนี้ผมมีแล้ว
ผมขอ
ได้เอาวางโชว์ก่อน
<laughs> โอเคโอเค <laughs> จะฮุบไปละ
แล้วนี้ก็จะเป็นการ์ดนะ อันนี้เป็น art lead เหมือนจะแบบ full art เลยนะ แล้วก็พอพลิกอีกด้านหนึ่งเป็นนี่ฮะ ตัวนับ
ตัวนับ Ether ที่ใช้เอง
อีเทอร์ ใช่ อันนี้ก็3210อะไรเงี้ย
อ๋อดูมีอารยะขึ้นนะครับ
ใช่เราก็เอาเหรียญเอาอะไรมาวางเลื่อนเนาะ
ไม่ต้องเอากองโง่ๆ3อันใช้แล้วเอาออกไป
ใช่ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเขาจะสุ่มข้างหลังหรือเปล่า หรือไม่สุ่มแล้วไม่รู้นะ
ไม่รู้
อันนี้ผมไม่ได้ตามดูเท่าไหร่
อาจจะเป็นข้างหลังมันจะแบบว่าอาจจะเป็นซองหรือเปล่าผมไม่รู้จริงๆผมรู้จริงลองเรื่องนี้
ใช่
แต่รู้สึกว่าเหมือนเราจะได้มาค่อนข้างครบเลยนะ
อันนี้
leader ครบไหม
มันไม่รู้มีกี่แบบฮะ แต่ว่าน่าจะมีตามจำนวน lead เลย
ใช่ เหมือนจะขาดน้องสาวแว่นอะแค่นั้นอะใช่ไหม
เอาน่าจะขาด
น้องสาวแว่นอลิชา
อ๋อ อันนี้น่าจะมีแต่ lead ที่เป็น expansion หรือเปล่าฮะเพราะผมไม่เห็น
อ๋อ
lead จาก HD เลยนะ
เออนี่ expansion หมดเลย
ใช่ อันนี้ก็ expansion 1 2 อันนี้ก็1 2เอ้ย1 2
อันนี้ก็1 2 1 2
ไม่1 2นี่ น่าจะขาดแค่ ม่วงนะ เออม่วงม่วงม่วงไม่ขาดม่วงก็มีแล้ว
ม่วง ครบเรามีครบหมดเลยใช่ไหมดูหน่อยม่วงฟ้าแดง
ม่วง แดง เหลืองเขียว
เหลืองเขียว
ครบ
ครบ น่าจะ expansion 2อย่างเดียว
อ๋อ ใช่ เออ1กับ2ฮะ
1กับ2อย่างเดียว
ก็คือยังไม่มีของที่เป็น lead
ผมว่าเขากักไว้งานแข่งแน่เลย
HD เนาะ <laughs> ก็ไม่แน่ฮะ แต่ว่าผมว่าเนี่ยค่อนข้างสวยนะ เพราะว่ามัน
ใช่
ได้เห็น lead art เต็มๆเนาะแล้วก็ เราพลิกมาใช้งานข้างหลังได้
ใช่โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้คือเราถ่ายได้หลายคลิปนะเนี่ยใช้อย่างละใบเนี่ย
<laughs> สวยฮะค่อนข้างสวยนะ
ชอบชอบชอบ
ถือว่าเป็นใบที่ได้ใช้งานจริงนะ
ครับ
ชอบมาก
อ่ะ
นี่ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะ
สั้นๆประมาณนี้เนาะ
ใช่ ก็ คลิปเล่นก็อาจจะเป็นคลิปถัดๆไปนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราว่างถ่ายกันเมื่อไหร่นะ
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะนีเจนว่างบ่อยแต่ผมมันไม่ค่อยว่าง
ใช่ฮะ จะให้ผมนั่งเล่นคนเดียวมันก็แปลกๆนะ
ใช่มันดู <laughs> มันดูเหงาไปหน่อยใช่ไหมนั่นนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน เราจะเอาพวกนี้เป็นผสมของเราเราลองเล่นกันคลิปหน้า
ใช่
อ่ะ
คลิปหน้านะ
สำหรับวันนี้ก็เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามดูคลิปใหม่ๆนะทั้ง MT Talk แล้วก็การ Battle
ครับแล้วก็เราจะมีคลิปพวกเกมมาด้วยในอนาคตเนาะตอนนี้มีละเป็น Dark ไม่ใช่ Dark Souls เป็น Elden Ring ลง mod Convergence นะครับ
อ่า
ไปดูได้ อันนั้นผมเล่นคนเดียวเงาๆนะ
ใช่เขาไม่ยอมเล่นเกมปาร์ตี้นะ
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราเพิ่มเกมปาร์ตี้มาให้นะครับ เราจะได้นัดกันเล่นได้ครับ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เรา เจอกันในโลกออนไลน์นะเราไม่ค่อยมาเจอตัวจริงกันเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ใช่ตัวจริงคือแบบว่าเป็นปริศนานิดนึงนะครับ
มันมีคนไม่ว่างนะฮะ ไม่ใช่ผมด้วย <laughs> โอเคลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ